อ่าวันนี้ไม่มีใครเลย นี่มันตัวอะไรอะ ตัวอะไรเนี่ย มันคือตัวอะไร มือทำไมอะทำมือทำไมอ้า อ้าว เอ้ย เออเดี๋ยวใบมันมาได้เนี่ย ทำไมต่อยไม่เข้าเนี่ย <laughs> ข้ามีเวทมนต์ยังไงล่ะ เอาละเตรียมตัวตาย นี่ไงนี่ไงนี่นี่ไงตาย ตายไปสักกันเลย ตายยังไม่ตายหรอกโมฮาเป็นโรมอนยังไงนะ ดีดีดี เอาลงมากับฉันเลยนี่ไง อ้าว บาด ไข่ปักเลย หึ วะ วะนึง เฮ้ก็ฉันไงล่ะฮะ ฮะ ว่าแต่ข้าพูดไปแล้วหรือยัง ทำไมเมื่อกี้ลอยได้เฉย อ้า นี่อะไรอ่ะอ้อย เอ้ย เอ้ย ก็สนนะนะนะสน นั่นมันก็แค่ตัวปลอม ไม่รู้มากนักเลยไง อ้า ว่าแต่ ทำไมข้ามาเกิดตรงนี้ได้ นี่ไง ตัวปลอมใช่ไหม อืมเดี๋ยวไม่ไม่เป็นไร นี่ไง อ๋อข้าต่อยจนข้าจะมือแดงอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ยทำไมมันไม่เป็นไรเลย <laughs> ข้าตัวปลอมแต่ข้าเป็นหุ่นยนต์ไงจำไม่ได้ล่ะ ได้ ไม่แค่นี้ไม่เป็นไรใช่ไหม อืมมันต้องใช้ไม้ของ นี่ไง อืมออกไปออกไป อืม มาจากไหนก็ไม่รู้ เออ ชนหัวทำไม อืม อืม ตายไปซะ เอ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่า วันนี้ข้าจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก นี่ไงไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอ แค่นี้ กระจอก มาจริง เนี่ย แกนี่เอาไปกินเอาไปกินเอาระเบิดซีโฟไปกินด้วย มันมาอีกแล้วสินะ แล้วมันมีไซส์ที่ต่างกัน นี่ไง เห็นปะโหดขึ้นหรือไง อืม ไอ้ เฮ้ ยังไงก็ตาม ทำไมข้ารอยได้ งงนี่ ออกข้าเป็นบอส บอสแห่งลูกกระจักไงล่ะ นายมันลูกกระจอก กระจอกเหรอ ที่นายยังกระจอกอยู่เลย ยา เอ้ย นี่ไง เดี๋ยวก่อนนะความเจ็บปวดนี่ ไม่ได้ดิเราต้องห้ามเจ็บปวดเกินไป โดนแทง ไม่ ไม่ ปั๊มปั๊มปั๊ม